โอเค ก็สำหรับข้อสอบ NETSAT ปี 66 นะครับ ก็จะมีข้อที่น่าสนใจอยู่ 2 ข้อเนาะ ก็คือข้อ 26 กับข้อ 27 นะครับทำไมถึงบอกว่าข้อ 2 ข้อนี้เป็นข้อสอบที่น่าสนใจเนาะ เพราะว่ามันใช้ความรู้ในเรื่องของตรีโกณทั้งของม.ต้น แล้วก็ของม.ปลายด้วยนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะใช้ความรู้ของม.ปลายเนาะ อย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องรู้กฎกฎหนึ่งนะครับ ก็คือกฎของไซน์กับกฎของโคไซน์เนาะ ทีนี้เนี่ยในข้อ 26 นะครับ เราอ่านโจทย์ปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันให้สามเหลี่ยมใดๆมานะครับ แล้วให้ความยาวทั้งหมด 3 ด้านมา จากนั้นเนาะเขาก็ให้มุมมานะครับ ซึ่งกฎของไซน์กับกฎของโคไซน์เนี่ย ถ้าเห็น 3 ด้าน แล้วเจอมุมมุมเดียว เราจะใช้กฎของโคไซน์ครับ กฎของโคไซน์นะครับ ถามว่าใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ กฎของโคไซน์นะครับ บอกว่าโดยปกติแล้วถ้าเขากำหนดมุม A B C มา เขาจะนิยมนะกำหนดความยาวนะครับของด้านตรงข้ามมุมนั้นเป็นตัวแปรนั้นๆ อย่างเช่น ถ้า A เป็นมุม A ด้านตรงข้ามคือ 800 ซึ่งเขาจะกำหนดให้เป็น A ครับ มุม B มาให้ด้านตรงข้ามคือ 700 ซึ่งมันก็คือ B ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ C นะครับ ด้านตรงข้าม C คือ 500 เขาจะกำหนดให้เป็น C เนาะ จากนั้นนะครับในกฎของโคไซน์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราต้องการหามุมไหน เราจะเอาด้านตรงข้ามของมุมนั้นเป็นตัวตั้งต้นยกกำลังสองนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยเขาต้องการหามุม B ถูกไหมครับในข้อ 26 เขาก็จะเอา B ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยบวกด้วยด้านที่เขาประกอบกันยกกำลังสอง เมื่อกี้ตรงข้ามคือ B ประกอบก็คือ A กับ C ใช่ไหมครับ แปลว่ามันจะเป็น A กำลังสองที่บวกกับ C กำลังสองนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเขาก็จะลบด้วย 2 เท่าของด้านประกอบนั้น แล้วก็ cos ของมุมที่เราต้องการหาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราได้กฎของโคไซน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือคือการแทนค่าเนาะแทนค่าครับ ถ้างั้นถ้าเราทำการแทนค่านะครับ มุม B ของเราก็ติดเอาไว้ก่อน แต่ด้าน B นะครับก็คือ 700 แทนเข้าไปเลยเนาะ700 นะครับ จะเท่ากับ A กำลังสองนั่นก็คือ 800กำลังสองนะครับ บวก c กำลังสอง c ก็คือ 500 เนาะกำลังสองครับ ลบด้วย 2 คูณ AC เนาะ A คือ 800 ครับ C คือ 500 แล้วก็ cos B เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ cos B ใช่ไหมครับ ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะเห็นว่า เอ้ย 700กำลังสอง 800กำลังสองกับ 500กำลังสองเลขมันเยอะจัง เราลองดูนะครับ ถ้า 700กำลังสองมันเหมือนมันมีเลข 100 เท่าไหร่ กี่ตัวครับ 100คูณ100 เนาะตรงนี้ก็เหมือนมี 100คูณ100 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนมี100คูณ100ตรงนี้ก็2ตัวนะครับรวมกันก็จะเป็น100คูณ100ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเห็นว่ามันมี100คูณ100ทั้งหมดเลยเพราะงั้นเราก็เลยสามารถหา100คูณ100ได้ใช่ปะ พี่ก็เลยตัดนะเอา100คูณ100ตัดออกไปหมดเลยนะครับมันก็จะเหลือแค่7กำลัง2เท่ากับ8กำลัง2บวกด้วย5กำลัง2ครับ ลบได้2คูณ8คูณ5แล้วก็ cos b จะเห็นว่าตัวเลขมันจะเล็กลงทันทีนะครับทีนี้7กำลัง2มันคือ49เนาะ ซึ่ง8กำลัง2คือ64ครับ5กำลัง2คือ25แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ครับ80นั่นเอง แล้วก็ cos b นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเนาะสำหรับตัวเลขนะครับตรงนี้ไม่ยากถ้าเรารวมกันนะครับมันจะต้องมีค่าเท่ากับ89ทีนี้เราย้ายข้างไปลบครับก็คือลบ40และทีนี้ก็คือลบ80 cos b ดังนั้นลบ80เอาลงไปหารนะครับมันจะได้1ส่วน2 cos b ซึ่งพอถึงแค่นี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า cos อะไรมันจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2ซึ่ง b มันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ60องศาใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย cos b จะต้องมีค่าเท่ากับ cos 60ซึ่ง b มันก็เลยเป็น60นะครับจริงๆแล้วเนี่ยค่า cos b ที่มีค่าเป็นบวกมันจะมีอีกมุมหนึ่งซึ่งมันก็คือมุม300แต่ว่าในสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะไม่เกิน180นะครับเราก็เลยใช้แค่60ก็พอ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนะครับที่26เนาะมันก็เลยตอบข้อที่3นั่นเอง นะครับ ก็คือตอบข้อ3เลยก็คือ60องศาเนาะทีนี้เนี่ยโจทย์มันใช้ร่วมกันตั้งแต่ข้อ26ถึงข้อ27นะครับก็เดี๋ยวลงไปดูข้อถัดมาเนาะก็คือข้อ27ทีนี้ในข้อ27เนี่ยจริงๆแล้วรูปนี้นะครับมันไม่ได้มีแต่ว่ามันใช้รูปเดียวกัน พี่ก็เลยดึงรูปมาไว้ด้วยกันนะครับก็คือใช้ร่วมกันนี่แหละ เนาะแต่เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า b เนี่ยมันกลาง60องศา เนี่ยคือที่เรารู้จากข้อเมื่อกี้เนาะทีนี้เรามาดูกันครับว่าในข้อที่27คืออะไรพอดีข้อสอบชุดนี้พี่ดึงมาจากที่อื่นนะครับมันอาจจะไม่ได้ชื่อเดียวกันกับปี66นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข้อสอบเดียวกันนะ เขาบอกว่านามินะครับกับอาชินะครับนัดพบกันที่จุด O นะ ซึ่งมันบอกว่าไงฮะอยู่ห่างจากบ้านนามิบ้านอาชิแล้วก็ฟาร์มคุณพ่อนะครับเป็นระยะเท่ากัน หมายความว่าจุด O เนี่ยมันอาจจะอยู่ข้างในหรือข้างนอกก็ได้แต่ว่ามันขอแค่ห่างจากจุด O เนี่ยเท่ากันทั้งหมด โอเคไหมครับคือมันต้องเท่ากัน ทีนี้เนี่ยพอมันต้องเท่ากันปุ๊บ เราให้นึกถึงเรื่องของวงกลมนะครับ การที่มันมีวงกลม วงกลมนะ ย้ำนะว่าวงกลม วงกลมเนี่ยเป็นวงกลมอ๋อโทษ เป็นวงกลมนะครับ ที่มันต้องมีระยะทางเท่ากัน ทำไมถึงต้องเป็นวงกลมล่ะพี่ เพราะว่าวงกลมนะครับ มันจะมีรัศมีเท่ากันถูกไหม อันนี้เดี๋ยวพี่วาดกันพยายามวาดรูปนะครับ ให้มันดูง่ายๆ ซึ่งมันอาจจะดูยากนิดนึงเนาะ ตรงนี้สมมติวาดวงกลมแล้วกัน ปึ๊บ วงกลมนะ มองให้กลมนะครับทุกคน เราจะเห็นว่าจุดศูนย์กลางนะครับ อาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ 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 ได้หมดเลยนะฮะ แต่ขอแค่อยู่เป็นจุดศูนย์กลาง ถ้าเราตั้งจุดศูนย์กลางไว้นะครับ ตรงนี้ เวลาเราลากจากจุด A นะครับ จุด B เนาะ แล้วก็จุด C นะครับ มันจะมีค่าเท่ากัน มันจะมีค่าเท่ากัน ก็คือเป็น x ทั้งคู่ แต่ถ้าไม่ใช่ x เนาะ เนื่องจากมันเป็นวงกลม อาจจะมองเป็น r ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น r ก็ได้ ทีนี้ในส่วนนี้ ถ้าเราลองดูนะครับ สิ่งที่เรารู้ตอนนี้เราต้องการหาค่า r ใช่ไหม ซึ่งมันก็คือระยะทางของทุกคน ใช่ไหมครับ แล้วเรารู้ว่าโอเค ตรงนี้คือมุม 60 องศา ถามว่าเราควรจะใช้ความรู้เรื่องอะไร ระหว่างกฎของไซน์กับโคไซน์ เมื่อกี้เราบอกว่าการที่เราจะสามารถนะครับ หาหรือว่าใช้ความรู้ของกฎของโคไซน์ได้ มันจำเป็นจะต้องรู้ด้าน 3 ด้าน แล้วก็1 1 มุม หรือทางตรงกันข้ามก็คือรู้มุม 1 อัน แล้วก็ด้าน 2 ด้านก็ได้นะครับ แบบนี้ ซึ่งถ้าในกรณีนี้เนาะ เราต้องการหาด้านแบบนี้ ซึ่งมันค่อนข้างดูยาก แล้วเราใช้กฎของโคไซน์ไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้กฎของไซน์ ทีนี้กฎของไซน์มีความหมายว่าไงครับ กฎของไซน์นะครับ จริงๆแล้วกฎของไซน์เนี่ยมันบอกว่าถ้ามันมีสามเหลี่ยมเนาะ แบบนี้แหละเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วมันมีมุมเกิดขึ้น เป็นมุม A มุม B มุม C ใช่ไหม เราเห็นมุม A มุม B มุม B มุม C นะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามของ A B C เนี่ยมาให้ มันมีกฎที่บอกว่า ไซน์นะครับ ของมุม A หารด้วยความยาวด้านตรงข้าม A ก็คือ A เหมือนเดิม เพราะว่า A 800 เนี่ยพี่ก็ให้เป็น A เนาะ 700 เนี่ยก็ให้เป็น B ก็ได้นะครับ แล้วก็ 500 ก็เป็น C เหมือนเดิมเลย กฎของมันบอกว่า sin A นะครับ ส่วน A จะต้องเท่ากับ sin B ส่วน B เนาะ แล้วก็เท่ากับ sin C นะครับ ส่วนด้วย C ซึ่งโดยเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราดูแค่นี้นะครับ เราจะสามารถหาความยาวได้จากอะไรครับ ลองดูเนาะ ถ้าเราได้ 60 ตรงนี้คือ 700 แล้วถ้าเราได้ 500 เราจะสามารถหามุม C ได้ ถูกไหม นี่คือกฎของไซน์นะ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าด้านของ B คือ 700 มุมก็คือ 60 องศาของ B และเรารู้ด้าน A เล็กแล้ว แสดงว่าเราจะสามารถหามุม A ได้ แต่ปัญหาคือเราไม่ได้ต้องการหามุม A เราก็ไม่ได้ต้องการหามุม C เราต้องการหาความยาวด้านของ R ครับ ถูกปะทีนี้ถามว่าเราจะหาได้จากไหน ทีเนี้ยในกฎนะครับเราจะรู้ครับว่าถ้า2ด้านนี้ มันเท่ากันใช่ไหมรูปสามเหลี่ยมของเรานะครับจะรู้ทันทีว่าด้านนี้ก็ต้องเท่ากัน ใช่ไหมครับทำนองเดียวกันถ้าเรารู้ว่า2ด้านนี้มันเท่ากัน มุมของมุมนี้ก็ต้องเท่ากัน เพียงแต่ว่าไอ้มุมเนี้ยที่พูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่60นะเพราะว่าเหมือนกับมันโดนฉีกออกมาไม่ว่าจะฉีกเข้าหรือว่าจะฉีกออกนะครับคือเราไม่รู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนมันไม่ใช่60แน่ๆ โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติข้อหนึ่งของวงกลมก็คือว่าถ้าฐานร่วมกันนะครับโดนลากไปหาขอบวงกลม กลับมา มันจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของด้านที่ลากเข้าหาจุดศูนย์กลาง หรือถ้าพูดอีกในมุมหนึ่งก็คือถ้าตรงนี้60จุดศูนย์กลางต้องเป็นเท่าไหร่ครับ120ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้ครับว่าตรงเนี้ยก็คือ120นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าตรงกลางเป็น120ด้านข้างต้องเท่ากันใช่ไหมครับอันนี้สังเกตเนาะถ้าเรารู้ว่าตรงเนี้ยคือ120ใช่ไหมครับความยาวของทั้งสองด้านสมมุติละกันว่ากำหนดเป็น x ก็ได้ ถ้าสมมติพี่กำหนดเป็น x เนาะ 2x นะครับต้องทำไงครับ เงื่อนไข 2x ต้องบวกกับ120เป็น180ใช่ปะแสดงว่า 2x นะครับก็คือ60 x ที่ได้ก็คือ30นั่นเอง เป็นไงเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยไอ้2ด้านเนี่ยคือ30เคลียร์เพราะถ้ามันเป็น30ปุ๊บ แสดงว่าเราก็น่าจะใช้กฎของไซน์ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะ x เนี่ยคือ30องศาด้านตรงข้ามก็คือรัศมีคือเราต้องการใช่ไหมกับมุมที่เรารู้ก็คือ120ด้านตรงข้ามก็คือ b ก็คือ700เรารู้แล้วใช่ไหมครับก็เลยใช้กฎ ของไซน์ได้เลยนะครับซึ่งกฎของไซน์มันเลือกคู่ไหนมาเท่ากันก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ขอใช้คู่ไซน์120เนาะกับไซน์30นะครับ นั่นหมายความว่า ไซน์120ด้านตรงข้ามมันนะครับก็คือ700ใช่ปะ ส่วนนะครับไซน์ b ก็อาจจะเป็นไซน์ x นี่แหละซึ่งไซน์ x ก็คือไซน์30ส่วน b ครับซึ่ง b มันก็คือเท่าไหร่ b ก็คือไม่รู้ก็ใส่ r เข้าไว้ถูกปะก็คือตรงข้ามคือเราจะจับอันไหนก็ได้ครับมันก็คือ r ดังนั้นเนี่ยก็หาค่าครับ ซึ่งในความรู้ของม.ปลายเราจะต้องรู้ว่าไซน์120เนี่ยมันสามารถแปลงเป็นอะไรได้ครับ180ที่ลบออกด้วย60ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะสามารถเขียนเป็นไซน์60ได้ซึ่งไซน์60เนี่ยมันจะตกใน quadrant ที่2ค่าไซน์จะต้องเป็นบวกนะครับมันก็เลยเหลือแค่ไซน์60เนาะ ส่วนด้วย700นะครับ เท่ากับไซน์30ส่วนด้วย r แปลว่าถ้าเราต้องการหาค่า r เราก็แค่ทำการแก้สมการครับ คูณ r ขึ้นไป เอา 70 คูณขึ้นไป แล้วก็แทนค่า sin 60 กับ sin 30 ซะนะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยเป็น 700 นะครับ sin 30 ส่วนด้วย sin 60 เนาะเพราะฉะนั้นครับ 700 sin 30 คือ1ส่วน2นะครับ sin 30 sin 60 คือ root 3ส่วน2เท่ากับว่าตรงนี้จะตัดกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 700 เนาะส่วนด้วย root 3โดยที่ในโจทย์เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่า root 3มันคือ 1.73 เพราะฉะนั้นถ้าในโจทย์บอกมาว่า root 3เนี่ยมันคือ 1.73 การที่เราจะเอา 1.73 ไปหาร 700 มันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกนะครับ แต่เพื่อความง่ายเนาะก็อาจจะใช้วิธีการคูณ root 3ทั้งบนทั้งล่างไปเลยนะครับเพื่อให้เลขมันเล็กลงเนาะ700 คูณ root 3ที่ส่วนด้วย 3 นะครับ แค่นี้เลขมันก็จะหารง่ายแล้วนะครับ ก็คือ 700 เนี่ยคูณกับ 1.73 แล้วก็หาร 3 ออกมานะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็อาจจะใช้วิธีการคำนวณมือก็ได้ หรือถ้าใครไม่ถนัดคำนวณมือนะครับ ในช่วงฝึกทำก็ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำว่าให้คูณมือเนาะ เพราะว่าในข้อสอบจริงนะครับ มันไม่ได้มีเครื่องคิดเลขให้เราใช้เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็จะคูณได้ประมาณนะครับ 403.67 ประมาณ 403 ก็แสดงว่า 403.67 ในช้อยเนี่ยใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คือเท่าไหร่ ข้อที่ 2 โอเคไหมครับ ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากตรงนี้มันก็จะมีกฎอันหนึ่งที่อ้างอิงจากอันเมื่อกี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นวงกลมเนาะ กฎของไซน์ที่เพิ่งมีการเพิ่มมาใหม่ในหนังสือสสวทนะครับ นั่นก็คือไซน์ A ส่วน A เนี่ยเท่ากับไซน์ B ส่วน B แล้วก็ไซน์ C ส่วน C เนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับ 2R ก็คือ 2 เท่าของรัศมี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เหมือนกันเนาะ ก็คือ sin A เนี่ยก็คือตรงไหนครับ sin A ก็ 120 ไง A ก็คือ 700 นะครับ จะต้องเท่ากับ 2R มันก็เหมือน sin 30 ส่วน R ก็แค่นั้นนะครับ มันก็จะได้คำตอบเหมือนกัน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถึงบอกว่ามันเป็นข้อที่น่าสนใจ เพราะมันได้ใช้ความรู้ของม.ต้น แล้วก็ม.ปลายเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะ ตรงนี้ให้ลองเอาไปคิดแล้วก็ทบทวนก่อนเข้าห้องสอบด้วยนะครับ NETSAT อีกสัปดาห์หน้าก็เริ่มสอบแล้ว โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกคน